มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับมื้อนี้วันที่ 4 มิถุนายนนะครับ พ้อกันสดๆคือเก่านะครับทุกช่องทางทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆและก็ทางวิทยุ FM 106 นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ เอาใจสำหรับสายท่องเที่ยวธรรมชาติและก็สายที่ชื่นชอบเรียกว่าท่องเที่ยวสายมูนะครับ ข่าวดีว่าถ้ำนาคานาคีเพิ่นปิดมาเดือนหนึ่งตอนนี้เปิดอีกแล้วครับเพิ่งมีพิธีเปิดไป พี่น้องอยากไปต้องเตรียมร่างกายแล้วครับนะครับเรื่องที่สองมื้อนี้ ตุ้ยตุ้มโฮม สิพาไปรู้จักกับไส้อั่วเมืองวานร สูตรสมุนไพรรสชาติเด็ดครับขายดีนะครับไส้อั่วบ่มันมีแต่ทางเหนืออย่างเดียวครับ ทางเมืองวานรเพิ่นก็มีแล้วก็มีงานใหญ่อีกอันหนึ่งมีพิธีบวงสรวงครับ ย่าโมใหม่ครับ มีเพียงองค์เดียวอยู่โคราชนะครับ มีการเปลี่ยนผ้าสบายแล้วก็บวงสรวงทั้งสององค์ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชาวบ้านนะครับ เราเริ่มกันที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาครับเพิ่นจัดเทศกาลเปิดถ้ำนาคามหัศจรรย์ภูลังกาบูชาพระสารีริกธาตุอย่างยิ่งใหญ่นะครับ เตรียมที่สิรับนักท่องเที่ยวไปเมืองบึงกาฬ หลังจากปิดชั่วคราวเดือนหนึ่งครับพี่น้องครับ งานใหญ่แล้วครับทั้งเสียงแคนเสียงกลอง ดังนำขบวนฟ้อนรำอย่างสวยงาม ถือเป็นการต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวถ้ำนาคา ที่ภูลังกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ผู้คนจำนวน มากมายเลยครับแต่งกายพื้นบ้านรวมฟ้อนบวงสรวงพญานาคและพระสารีริกธาตุ เป็นการเปิดงานเทศกาลเปิดถ้ำนาคามหัศจรรย์ภูลังกาครับอย่างเป็นทางการปีนี้งานคึกคักเป็นพิเศษครับ เพราะว่าเป็นการกลับมาเปิดถ้ำนาคาอีกเทื่อหนึ่งหลังจากปิดให้ธรรมชาติได้พักฟื้นตลอดเดือนพฤษภาคมซึ่งฝนตกชุกนะครับ นักท่องเที่ยวกะจองคิวขึ้นถ้ำกันตั้งแต่มือแรกเลยครับ อุทยานภูลังกาเพิ่นจัดระเบียบใหม่นะครับขึ้นได้มือหนึ่ง 1,500 คน แบ่งเป็นจังซี่ครับ walk in หรือว่าพี่น้องบ่ได้จองย่างไปจองคือเลยเนี่ยมืองานเลยเนี่ย 1,200 คน และก็จองผ่านแอป QQ 300 คนนะครับเป็น 1,500 นี่แหละครับเบิ่งดูครับพี่น้องโอ้ยคนที่ศรัทธา หลากหลายอายุแล้วครับเตรียมร่างกายพร้อมกับผ้ากั้นขึ้นไปนะครับ นอกจากได้ไหว้พญานาคแล้วบริเวณโดยรอบก็มีของกินของใส่จากชุมชนเนี่ยเลือกซื้อ ทุกฝ่ายในพื้นที่เพิ่นร่วมมือร่วมใจกันจัดงานกันขึ้นมาอย่างเต็มที่ครับรวมไปถึงที่พักร้านอาหารมัคคุเทศก์ท้องถิ่นพร้อมต้อนรับเต็มที่นะครับ งานนี้พ่อค้าแม่ขายดีใจครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเพิ่นก็อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจ อยากจะให้เทศกาลนี้ ซอยกระตุ้นการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับชุมชน อย่างยั่งยืนด้วยครับ แนะนำด้วยครับผู้ใดวางแผนสิไปถ้ำนาคาหรือว่านาคี ต้องออกกำลังกายแข่งขา ให้ดีก่อนครับเพราะว่าต้องปีนต้องไต่บันไดค่อนข้างสูงชันกับบางช่วงนะครับ ใช้เวลาเดินทางขึ้นลง ก็ค่อนข้างโดนอยู่ครับประมาณ 5-6 ชั่วโมง แต่งกาย ให้พร้อมสำหรับการเดินป่าครับธรรมดามันคือการเดินป่าอย่างหนึ่งนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าการเดินป่ามันดีค่อนข้าง มันมีช่วงชั่นช่วงหยังกันไปนะครับ เดี๋ยวปีนี้เปิดแล้วอย่างนี้ผมกับพรรคพวกรายการตุ้มโฮมสิพยายามหาเวลา ไปคืนมาครับแล้วสิพาพี่น้องเบิงนะครับเดี๋ยวช่วงที่หลังจากนี้แหละครับบ่โดนสิพยายามหาทางขึ้นไปนะครับ อ่ะอีกงานหนึ่งที่ถือว่าเพิ่งเปิดขึ้นไปอย่างยิ่งใหญ่และก็สวยงามจบไปแล้วครับก็คืองานประเพณี บุญบั้งไฟแพรวากาฬสินธุ์ประจำปี 68 กาฬสินธุ์เพิ่นจัดเต็มเลยครับทั้งความเชื่อวัฒนธรรม แล้วก็ผ้าแพรวาซึ่งเป็นของขึ้นชื่อจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นครับ งานประเพณีบุญบั้งไฟแพรวากาฬสินธุ์ปี 68 จัดอยู่ตำบลโพ้นอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับปีนี้เน้นการสืบสานวัฒนธรรมชุมชน ผ่านขบวนแห่บั้งไฟสุดอลังการ เบิงดูครับผมพาไปเบิงยโสมาแล้วเบิงเทียบกันกับยโสครับเป็นในของกาฬสินธุ์ครับ ขบวนฟ้อนล่ำก็มีการประกวดขบวนแพรวาขบวนความคิดสร้างสรรค์ของเยาวชน นำความงดงามของผ้าไหมแพรวา ออกมาโชว์อย่างเต็มที่ครับ โอ้งานประเพณีงานแห่แบบนี้สู่กับ ประเทศใดๆก็ได้ครับในทั่วโลกครับคนไทยอ่อนช้อยสวยงามนะครับ นอกจากความสวยงามแบบนี้แล้วก็มีความสนุกสนานมีสีสันนะครับเพราะว่าเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นผสมผสานกับผ้าไหมแพรวาได้อย่างลงตัวเลยครับ นักท่องเที่ยวที่ไปก็ โอ้ตื่นตาตื่นใจครับกับความยิ่งใหญ่ของงานที่จัดนะครับ โดยเฉพาะการลวดลายโชว์ลวดลายอันวิจิตรนะครับ ของผ้าไหมแพรวา สะท้อนอัตลักษณ์ของคนกาฬสินธุ์ได้อย่างสง่างามครับ ปีนี้ผู้ใดไปบ่ท่าน กาติดตามปีหน้าดีๆครับนะครับเพิ่นที่จัดหลังทางบุญบั้งไฟยโสธรครับ ของกาฬสินธุ์นี่ครับ ขอไปครับ ช่วงนี้ตั้งฝนตกอากาศก็เปลี่ยนแปลงผมก็มีไอ้ก็คอแคกๆแต่ว่าตรวจโควิดแล้วครับบ่ติดครับ <laughs> สบายใจได้ งานบุญบั้งไฟยโสเพิ่นจัดก่อนแล้วก็เรื่อยมามีหลายอำเภอทางร้อยเอ็ดทางหยังมา แล้วก็กาฬสินธุ์เพิ่นที่มี ตาไล่ล้านที่มีชื่อเสียงอันหนึงแต่พี่น้องก็จดพยายามเบิ่งปฏิทินแล้วก็บุญบั้งไฟแพร่ว่านะครับน่าที่เป็นงานบุญบั้งไฟใหญ่จังหวัดไทยๆแล้วครับเพราะบุญบั้งไฟมันมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วก็ต่อมาช่วงนี้นะครับ ไปอีกงานหนึ่งครับอันนี้ก็งานสำคัญงานใหญ่คือกัน ยาโมไม้ ยาโมไม้ยาโมไม้นะครับมีเพียงองค์เดียวอยู่โคราชกลับมามีชีวิตอีกเทื่อหนึ่งครับเพราะว่ามีพิธีบวงสรวงสุดขลัง อยู่ล้านนครยักษ์หนองบุญมาก เป็นการเสริมสิริมงคลให้กับไทยบ้านครับพี่น้องครับ อยู่ล้านนครยักษ์นะครับหมู่บ้านสับตะคร้อตำบลไทยเจริญอำเภอหนองบุญมากอยู่นครราชสีมาเพิ่นจัดพิธีเปลี่ยนผ้าสบาย และบวงสรวง ยาโม่ไม้อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีที่แกะสลักจากไม้เพียงองค์เดียวของโคราชครับ องค์ไม้เดิมนี่สร้างขึ้นประมาณ 25 ปีก่อนครับ
บัดนี้สุภฤกษ์เป็นมหามงคลพิธีการสกู
โดยสร้างพื้นบ้าน เคยประดิษฐานอยู่หน้าวัดซับตะคร้อ
พระทวียังปรินิพานโตจงสัมปูปะปริยั
ก่อนที่มีการสร้างอนุสาวรีย์ยาโมองค์ใหม่เป็นรูปหล่อโลหะ
จึงเป็นชัยมหามงคล
เพื่อความแข็งแรงถาวร
เรียนเชิญได้
จากนั้นองค์ไม้ก็ได้ถูกย้ายมาประดิษฐานอยู่ลานนครยักษ์
พระหู
จุดร่วมความเชื่อของชุมชนที่นั่นครับ
อหังวันทาครู
พิธีจัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคล
ขอให้เจริญศรีสุขสวัสดิ์ตั้งใจ
มีการเปลี่ยนผาสบายบวงสรวงทั้งสององค์สร้างความศรัทธาความภาคภูมิใจกับชาวบ้านไทยเจริญ เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสักการะขอพรสัมผัสประวัติศาสตร์ของ ยาโม่ใหม่นะครับซึ่งเป็นมรดกทางจิตวิญญาณของคนโคราชที่ยังทรงคุณค่าอยู่ครับ จากโคราชเข้าไปพิษณุโลกนะครับ มีงาน ร่วมลอยเรือสำเภาจำลองสะเดาะเคราะห์ครับกลางลำแม่น้ำน่านครับเป็นประเพณีเก่าแก่ครับสืบทอดกันมาเป็นร้อยปีแล้วครับ อยู่ศาลเจ้าแม่ทับทิมชุมชนโรงเจกหมู่บ้าน วังสมซ่าครับ ตำบลทาโพอำเภอเมืองพิษณุโลกครับ ชาวไทยเชื้อสายจีนไหหลำและชาวบ้านในพื้นที่ ร่วมสืบสานประเพณี รอยเรือสำเภานะครับมีมา โดนแล้วครับประมาณ100 กว่าปี เป็นการสะเดาะเคราะห์ล่ำลึกถึงบรรพบุรุษ ผู้ บุกเบิกถิ่นฐานครับพิธีก็เริ่มจากการต่อเรือสำเภาจำลองด้วยไม้ไผ่เก้าป้อง ตกแต่งด้วยกระดาษสี และก็เอาไปว่างอยู่เทิงแพร่กล้วยครับ และก็บรรจุของแห้งประเภทข้าวสารเกลือพริกแห้งหอมกระเทียมซึ่งเปรียบเสมือนเสบียงสำหรับเดินทางในท้องทะเลนะครับ ตอนค่ำก็มีการตีพางไปรอบหมู่บ้านแล้วครับ เป็นการแจ้งสัญญาณ จากนั้นก็มีขบวน แบกเรือแห่จากศาลเจ้าแม่ทับทิมไปริมแม่น้ำน่านครับ และจุดปะทะตลอดเส้นทาง เป็นการประกอบพิธีบูชาตามความเชื่อดั้งเดิมครับ พอไปถึงแม่น้ำ ชาวบ้านก็ ร่วมกันลอยเรือสำเภาลงกลางแม่น้ำน่านครับ ท่ามกลางเสียงประทัดและความศรัทธา และก็ปิดท้าย โดยการร่วมรับประทานอาหารมงคล มีข้าวมันไก่ที่เตรียมไว้สำหรับไหว้และร่วมฉลองความเป็นสิริมงคลนี้ครับ เอาพักกันนะครับช่วงแรกนี่ช่วงหน้าตุ้ยตุ้มโฮม สิพาไปรู้จักกับไส้อั่วอีสานเมืองว่านอนนะครับเป็นสูตรเด็ดสมุนไพร ฟังแค่นี้ก็อยากกินแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าก่อนสิเบรกเข้าไปพบกับ ช่องของดีเจอุ้มนะครับ ดีเจอุ้มนี่เพิ่นสร้างคอนเทนต์หลังการตายขึ้นมาไปเบิ่งกับพี่น้องว่า สาเหตุการตายของคนที่เป็นหมู่ฮักหมู่แพงกันที่เป็นยังไงครับ
เป็นอะไรตาย
หนูหนาวจนแข็งตายพี่ แล้วพี่เป็นอะไรตาย
หัวใจวายตาย ฉันสงสัยสามีนอกใจ วันนั้นฉันก็เลยกลับบ้านก่อนเวลา พอฉันกลับมาถึงบ้าน เห็นมันนั่งดูหนังสือพิมพ์อยู่คนเดียว
แล้วไงต่อ
ฉันมีลางสังหรณ์ว่ายังไงก็จะต้องมีผู้หญิงอยู่ในนั้น ฉันก็เลยค้นทุกซอกทุกมุม ใต้เตียงตู้เสื้อผ้าหลังบ้านหน้าบ้านหลังคา ฉันไปหมด ฉันเหนื่อย ก็เลยหัวใจวายตายนี่แหละ
น่าเสียดายนะพี่ ถ้าพี่เปิดดูในตู้เย็น เราสองคนก็ไม่ต้องตาย
สถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
มาจิคลีน
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของตุ้มโฮมมือนี้ครับช่วงนี้มือนี้เป็นทั้งช่องทางทำมาหากินและเป็นเรื่องของอาหารการกินสูตรเด็ดครับพี่น้องตุ้ยตุ้มโฮมสิพาไปรู้จักกับไส้อั่วเมืองว่านอน สูตรเด็ดสูตรสมุนไพรนะครับเพิ่นคิดค้นสูตรขึ้นมาตอนนี้ขายดีขายไปทั่วประเทศแล้วครับ ไปเบิ่งกับสูตรเด็ดของเพิ่นเป็นแบบไหนพี่น้องเบิ่งแล้ว ต้องไปหามากินครับ
นี่คือไส้อั่วอีสานครับสินค้าขึ้นชื่อและของดีของฝากเมืองวานรจังหวัดสกลนครฝีมือกลุ่มแปรรูปอาหารบ้านหลักเมืองที่ได้หยิบยกสูตรไส้กรอกมาจากคุณยายมาปรุงรสเพิ่มกลิ่นอายสมุนไพรและแปรรูปให้กลายเป็นสินค้าคุณภาพที่ส่งออกไปไกลถึงตลาดทั่วไทย
จุดเริ่มต้นของกลุ่มเรานะคะ ก็คือว่าเราได้ทำไส้กรอกกันอยู่แล้ว เป็นสูตรที่มาจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่คุณแม่คุณยายนะคะ แล้ววันหนึ่งเราก็ได้ไปปรึกษากับ เจ้าหน้าที่ พัฒนาชุมชนนะคะ หัวหน้านิ่ม ซึ่งหัวหน้านิ่มแนะนำว่าให้เราไปขอเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 120,000 บาท เพื่อเราจะได้มาต่อยอดทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็ ไป ขายในตลาดออนไลน์ด้วยค่ะ
ไส้อั่วของที่นี่บ่คือผู้ใดครับเพราะเพิ่นใส่ไส้แท้บ่ได้ใส่ไส้เทียมด้วยครับเด้อผสมสมุนไพรพื้นบ้านอย่างตะไคร้ข่าใบมะกรูดและน้ำปลาร้ากลายเป็นรสชาติที่แซ่บนัวแบบอีสานบ้านเฮาและยังมีไส้อั่วสูตรพิเศษที่ต่างจากไส้อั่วเหนือซึ่งเน้นเครื่องเทศและยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์ทั้งแหนมซี่โครงแหนมใบพายและกำหม่ำหมูน้ำครับ
ไส้อั่วสไตล์อีสานของเรานะคะ ของเราจะมีแบบฉบับการปรุงรสอีสานบ้านเรา ก็คือมีส่วนผสมของปลาร้าแล้วก็จะเป็นอั่วของ อีสาน ซึ่งจะแตกต่างกับทางภาคเหนือก็คือว่าอย่างเช่นอั่วเหนือเนี่ยจะมีเครื่องเทศที่เป็นพวกมะแขวนพวกที่เป็นเครื่องเทศเหนือนะคะ แต่ของเราจะไม่มีของเราจะเป็นตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ
เบื้องหลังความสำเร็จยังมีการผลักดันจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวานรนิวาสครับที่นำผลิตภัณฑ์เข้าสู่ระบบโอท็อปพร้อมสนับสนุนด้านสุขอนามัยให้ได้มาตรฐานอย.จากหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดและกะอำเภอครับ
เราวางแผนในอนาคตก็คืออยากให้จุดร้านนะคะกลุ่มแปรรูปอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยเป็นสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดีของฝากเมืองอำเภอวานรนิวาสนะคะซึ่งจะเป็นจุดรวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในอำเภอวานรนิวาสเองและก็ผลิตภัณฑ์ของเครือข่ายโอท็อปอำเภอวานรนิวาสได้มาจำหน่ายที่นี่นะคะถือเป็นการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กลุ่มโอท็อปกลุ่มสตรีนะคะได้มีรายได้มีอาชีพเพิ่มขึ้นค่ะ
ทางกลุ่มเพิ่นก็บ่ได้หยุดแค่การผลิตนะครับเด้อแต่ว่ายังต่อยอดสู่ตลาดออนไลน์ผ่านเพจไส้กรอกอีสานโฮมเมดเมืองพญาวานรและก็ TikTok แม่แต้มของฝากวานรที่ขายดิบขายดีจนต้องเพิ่มรอบการผลิตครับ ตุ๋ยตุ้มโฮมรายงานจากจังหวัดสกลนคร
เป็นจังไดครับ เสียอย่างเดียวแล้วครับ ตุ้ยตุ้มโฮมไปเฮ็ดอาหารอยู่ใสบ่ส่งเข้ามาในห้องส่งจักเถื่อครับ เพราะว่าถ้าส่งเข้ามาผมก็จะได้กินให้พี่น้องเบิ่งได้พิสูจน์กันตรงนี้ ตุ้ยตุ้มโฮมฟังไปเด้อครับ ไปเฮ็ดรายการอยู่ใสก่อนออกอากาศต้องส่งเข้ามา ให้พิธีกรได้ชิม แต่ว่าเบิ่งเฉพาะลักษณะการเฮ็ดการสูตรของเพิ่นแล้วเป็นแต่แซ่บครับพี่น้องครับ ยิ่งเพิ่นบอกว่าบ่คือไส้อั่วทางเหนือคนละรสชาติ ผมกินไส้อั่วทางเหนือเป็นประจำอยู่แล้ว ก็อยากลองไส้อั่วทางอีสานเบิ่งนะครับ เดี๋ยวต้องหาโอกาสนะครับ ไปล่องไส้อั่วเมืองวานอน จากไส้อั่วเมืองวานอนเข้าไป จังหวัดตรังนะครับ เป็นของกินพื้นบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือบักม่วงเบาพี่น้อง บักม่วงเบาอยู่มีหลายพื้นที่ทั้งภาคใต้เพิ่น อันนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นบักม่วงเบา แช่อิ่มตากแห้ง กะ รสชาติอร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับพี่น้องครับ บักม่วงเบานี่เป็นผลไม้พื้นบ้านทั้งภาคใต้เพิ่นครับ ปลูกไว้ตามสวนพื้นที่รอบๆบ้าน กินได้ทั้งดิบและสุกลูกน้อยๆนั่นแหละครับเฮ็ดอาหารได้หลากหลาย แต่ว่าผลผลิตที่ออกดกมากปีนี้ครับ บางช่วงก็กินบ่ทันครับ ขายบ่เบิด เพิ่นก็เลยเอามาแปรรูปเป็นมะม่วงแช่อิ่มครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าครับ เนี่ย ป้าย่าหรือว่าคุณกัญญาทายอ้วนนี่ครับเป็นเกษตรกรอยู่ตำบลกะลาเส อำเภอสีเก่าก็เป็นผู้หนึ่งที่ทดลองทำครับมะม่วงเบาแช่อิ่มตากแห้ง เป็นครั้งแรกของปีนี้นะครับ เอาบักม่วงจากสวนเจ้าของเองนี่แหละครับรวมทั้งรับซื้อจากของเพื่อนบ้านราคากิโลละ10 บาท มาดองเกลือ ลอยน้ำตาล ตากแดดจนได้เนื้อบักม่วงแห้งนึบ หวานบ่มาก กลายเป็นของว่างที่ถูกใจคนชิมครับ บักม่วงเบานี่มันกรอบๆครับพี่น้องครับ มันก็ แซ่บไปอีกแบบหนึ่งครับ ถึงแม้ว่าเพิ่งจะทดลองตลาด แต่ว่าผลตอบรับดีเกินคาดครับ ปีหน้าป้าย่าเพิ่นก็เตรียมเปิดรับออเดอร์ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเดือนมกราเลยครับ และก็สีร่วมกลุ่มแม่บ้านในพื้นที่เพิ่นผลิตขายอย่างจริงจัง ตั้งราคาบักม่วงเบาแช่อิ่มกิโลกรัมละ 200 บาทครับ แบบตากแห้งขายกิโลละ 500 บาท ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้สินค้าเกษตรในชุมชน สร้างรายได้ให้คนในชุมชนอีกทางหนึ่งครับ ที่สำคัญก็เป็นการ ใส่ผลไม้ที่มันกินบ่ทันกินบ่เบิดให้มีมูลค่าสูงขึ้น แทนที่ที่ให้มันเน่ามันเสียไปในธรรมชาตินะครับ เอาละครับเฮาพักอีกครู่หนึ่งนะครับ ช่วงหน้ายังมีเรื่องของเกษตรกรอยู่สงขลาเพิ่นปลูกพืชแบบผสมผสาน ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคนเฮ็ดหลายแต่ว่าคนสำเร็จบ่หลายครับ ต้องมาเบิ่งเทคนิคของเพิ่นครับ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
AIS 3BB Fiber 3
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตุ้มโฮมมื้อนี้ครับ มื้อนี้ไปพ้อกับเกษตรกรชาวสงขลาครับ เพิ่นเฮ็ดเกษตรแบบพอเพียง พี่น้องได้ยินแบบนี้ก็อาจจะโอ้ยมันเฮ็ดกันทั่วไปแล้วครับเกษตรพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9เพิ่นเฮ็ดกันอยู่หลายจังหวัดหลายพื้นที่ในทุกชุมชนก็เฮ็ดกันหลากหลายแต่ว่าพี่น้องต้องฮู้นะครับการเฮ็ดเกษตรพอเพียง เฮ็ดง่ายก็จริงแต่ว่าถ้าจะสำเร็จ ให้มีรายได้เลี้ยงเจ้าของได้มีความสุขนั้นต้องมีความอดทนมีความเรียกว่ามีเคล็ดลับของเจ้าของพอสมควรครับมื้อนี้ไปเบิงอยู่จังหวัดสงขลาครับเพิ่นก็เน้นการเฮ็ดเกษตรปลอดสารโดยเฉพาะ การห่อหมากกระท้อนเนี่ยครับ ให้ป้องกันแมลงถือว่าเป็นการบ่ต้องใช้สารเคมีครับพี่น้องครับ เป็นการสร้างรายได้เสริมอย่างยั่งยืนเลยครับนี่แหละครับสวนน้องเพิ่นเป็นแต่อยู่บ่ครับอยู่บ้านสวนตูน หมู่5ตำบลเขาลูปช้าง อำเภอเมืองสงขลาครับ คุณดำรงชัชวงศ์เพิ่นอายุ60แล้วครับ ใส่พื้นที่ประมาณ ไร่เคิงครับเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกพืชหลากหลายชนิด เช่นบักพร้าวกระท้อนฮอ กล้วยฝรั่งกิมจู และอ้อยคั้นน้ำ ทั้งเบิดนี่บ่ใส่สารเคมีครับ เน้นปุ๋ยคอกและก็ปุ๋ยหมักเป็นหลักครับโดยเฉพาะ กระท้อนฮอพันธุ์ปุยฝ้ายครับ ปลูกไว้30ต้นโอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนครับ ผมปลูกก็แม่งว่าท่านได้ออกดอกคือเพิ่นได้ออกลูกคือเพิ่นนะครับกระท้อนสวนหน้าสามดีผมนะครับ ของเพิ่นออกแล้ว7ต้นครับ ใส่วิธีห่อผลด้วยกระดาษ ตั้งแต่ลูกมันขนาดประมาณกำมือครับป้องกันแมลงวันเจาะผลไม้เข้าไปทำลายครับ เฮ็ดให้ผลผลิตคุณภาพดีผิวสวยรสหวานอมเปรี้ยวเนื้อฟูนิ่ม ทุกมื้อนี้เก็บผลผลิตกระท้อน 3 ถึง 4 หน่วยต่อกิโลกรัมครับ แบ่งกินในครัวเรือนและก็ขายกิโลกรัมละ60 บาท และก็ตอนกิ่งพันธุ์ขายให้ผู้ที่สนใจ เป็นการส่งเสริมการปลูกในพื้นที่ครับ นอกจากนี่แหละครับนอกจากขายลูกเดี๋ยวนี้คนที่ปลูกต้นไม้แทบทุกชนิด กาเฮ็ดต้นพันธุ์ขายพร้อมครับบางคนขายต้นพันธุ์ไล่ได้ดีก็ขายหมากมันอีกครับปีนี้ผลผลิต ออกสวยครับ ถึง แม้ว่าก่อนหน้านี้นี่สิมีฝน และก็กระรอกมารบกวนกระรอกนี่ก็เป็นศัตรูสำคัญอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ รสชาติหวานถูกใจลูกค้าครับเชิญชวนนะครับผู้สนใจแวะไปชมสวนไปชิมผลสดติดต่อซื้อกิ่งพันธุ์กับเพิ่นได้ครับ นี่แหละครับเป็นความสำเร็จ ผมเบิ่งผู้ใดเฮ็ดแบบนี้แล้ว กับมองมาที่สวนเจ้าของครับบางอย่างเขาก็เฮ็ดได้บางอย่างเขาก็เฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นครับความสุขของคนที่เฮ็ดสวนความท้าทายของคนที่เฮ็ดสวนแบบผมก็แบบนี้แหละครับเรียนรู้กันไปผู้ใดเฮ็ดดีเฮากับจำเอาไปเบิ่งเทคนิคเอานะครับบางอย่างเฮาเฮ็ดดีแล้วเฮาก็ถ่ายทอดต่อครับพี่น้องเฮ็ดเกษตรอยู่ทางใดมีหยังดีๆส่งเข้ามาบอกในเพจตุ้มโฮมเฮาด้วยครับบางที่เฮาสิได้ไปเบิ่งและก็เอามาเป็นประโยชน์กับผู้อื่นนำครับพี่น้องครับ มีงานที่ชวนพี่น้องไปเที่ยวเป็นงานใหญ่นะครับของสวนนงนุชเพิ่นจัดขึ้นครับ เป็นงานที่เรียกว่า งานมหกรรมพันไม้ระดับนานาชาติสุดยิ่งใหญ่นะครับนงนุช Plant Expo International 2025 งานนี้เป็นโอกาสทองของเกษตรกรไทยเปิดตลาดสู่ระดับโลกครับเป็นเวทีแห่งนวัตกรรมพันธุ์ไม้ ที่บ่ควรพลาดนะครับงานที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-8 มิถุนายนอยู่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ ให้ไล่ในงาน มีมหกรรมพันธุ์ไม้ไทยสู่สากล พบกับไม้ประดับพืชสวนพันธุ์ไม้หายากจากทั่วประเทศไทย เปิดโอกาสเป็นการจับคู่ธุรกิจสร้างเครือข่ายให้กับผู้ซื้อจากต่างประเทศโดยตรงนะครับ มีนวัตกรรมเกษตรแสดงเทคโนโลยีใหม่ๆในการปลูกดูแลขยายพันธุ์ใหม่มีเวิร์กช็อปมีเสวนา เสริมความรู้ด้านเกษตรการส่งออกและการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ไทยครับ น่าไปอย่างยิ่งครับ อีกงานหนึ่งครับพี่น้องครับร่วมสักการะพระธาตุศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดพระธาตุพระบรมธาตุบ้านตาก งานประเพณีขึ้นธาตุเดือนเก้าของทางเหนือเพิ่นครับเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา แต่โดนแล้วครับของพี่น้องทางเหนือครับร่วมกันสักการะพระบรมสารีริกธาตุณวัดพระบรมธาตุบ้านตาก หนึ่งในวัดที่สำคัญที่สุดของจังหวัดตากเพิ่นครับ เชื่อกันว่าผู้ใดได้ขึ้นธาตุในเดือนเก้าจะมีบุญกุศลแห้ง ส่งผลดีกับชีวิตงานจัดขึ้น9ถึง11 มิถุนายนนะครับอยู่วัดพระบรมธาตุบ้านตากอำเภอบ้านตากจังหวัดตากครับ ปิดท้ายตุ้มโฮมมื้อนี้ เป็นคิวผู้ใดรอติดตามนะครับเป็นคิวส่งมาจากดองมีย่าจากกรุงเทพมหานครนี่เองครับ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเมียจะมาร้องเพลงตุ้มโฮนะคะ มาโซเลยมาล้อมวงคุยกันบูเฮาซาวอีสานมาเด้อมาตุ่มโฮ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะวันนี้น้อง
<laughs> บายบายนะครับน้องมียายอยู่ที่บ้านรอเสื้อตุ้มโฮมจากลุงกิติเด้อครับเด้อมื้อนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน